หนึ่ง สอง สาม
นี่อยู่กับช่องสบายสบาย Channel ครับ กับไอแจเช่นสบายสบาย Channel ครับนี่ครับฝีมือเพิ่นครับหมันๆแต่มือขึ้น ได้มา หลายโตอยู่หลายโตอยู่ เพิ่นได้ตัวใหญ่มา นี่ละปลานิ่นครับไอปลาตะเพียนบอพิษตัวผมใหญ่นะครับ อันนี้ผมซับแล้วสิต้มนี่จะโตมันครับ เดี๋ยวเมนูมื้อนี้ คือสิลาบกับ เบื่อแล้ว <laughs> ก็จะเป็นทอดครับทอดราดพริกเอาให้เป็นสิ่นเป็นตอนเอาครับทอดกินได้ทั้งกลาง หน่อยๆเลยอันนี้ก็สิมาแล่ครับบัดนี้มาหามาเบิ่งการแล่ครับ ใหญ่แห้งเนาะ โอ้ นับถือคนแหลกป้านะไหมแต่โอ้ ไอ้ ขั้วป้านะ โอ้เนื้องามครับเนื้อเหลืองห้อยๆเลย มันเลยครับปลาเนี่ยที่ว่านี่คือเห็นนี่คือมัน เหลืองๆนี่คือมันแห้งครับไอ้มันเย็น มันก็เลยเหลือง แต่เนื้อนี่แน่นแน่นอนครับ ตัวใหญ่ๆครับ ปลาโจก นี่ครับ นี่ครับ เนื้อ งามๆครับเนื้อเหลืองห้อยๆเลย เนื้อนี่คือมันนะครับคล้ายๆ เนื้อปลาแซลมอนครับมีไขมันแทรกน้ำเนื้อครับ ปลาตัวนี้เป็นปลาเนื้อดีครับ เป็นปลาเนื้อดีครับปลาโจก เนื้อดีซับลาบก็ได้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเฮ็ดแบบใหม่ มาทอด ครับเนื้อปลาสองตัวครับ แหล่มามีแต่เนื้องามๆครับอันนี้ก็สิต้มครับ แต่ว่าต้มนี่เนื้อก็ยังหลายอยู่นะครับมันมีมันอยู่ ยังมีมันมีหยังถือว่า ต้มออกมาก็สดแสบอยู่ครับ เดี๋ยวจะถ้าเบิ่งวิธีการเฮ็ดต่อไปครับ บัดนี้มาผมขออนุญาตสับปลาก่อนสับปลาต้มลงหม้อก่อนครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งวิธีการเฮ็ดต่อไปครับเดี๋ยวถ้ามาเบิ่งถาแล่ปลา จะหั่นเป็นชิ้นไว้ถ้าทอดครับ โอเคครับ แล้วครับนี่อันนี้ทาต้มครับในหม้อ อันนี้ทาต้มครับต้มสดน้ำอันนี้ผมเสียก็ เปลี่ยนจากลาบเห็นคลิปมีคลิปลาบหลายรอบแล้วครับแต่นี้ผมคิดว่า เฮ็ดเป็นทอดเฮ็ดปลาราดพริกเอาครับ นี่ครับแล่เนี่ยก็ต้อง เอียงมีดจักหน่อยด้วยครับให้มันเข้าจังซี่ เพราะปลากลางมันหลายครับ แต่ว่ากลางก็ ทอดกรอบๆครับแต่ว่าเนื้อต้องแล่บางๆจักหน่อยครับ นี่ครับ เอาครับเดี๋ยวผมแล่แล้วแต่ถ้าเบิ่งวิธีการเฮ็ดต่อไปนะครับเด้อ
เดือนก็จ่ายเขา แค่นั้น
แค่นั้นแหละ
ต้องไม่ทุกแอป
เอาละครับอันนี้ต้มแล้วครับหม้อนี้ เป็นต้มหัวปลาครับหัวปลาโจก นี่ครับ กำลังมันกำลังออกครับ นะครับถ้าปรุงครับถ้าปรุง ถ้ามันเดือดก่อน นี่ เอาครับโอ้ยไข่ปลาครับได้ไข่ปลาไข่ปลายังก่อนเฮ้ยอ้าย
กำ
ไข่ปลาอีกำ
กับไข่ปลาตะเพียน
ไข่ปลาตะเพียนครับโอ้ยเอามาต้มใส่กันครับที่แรกว่าแม่บ้านสายล่า ช่องหนูนาพาเพื่อนเพิ่นสิ มกครับ คือสิบ่ได้มกแล้วล่ะบ่ทันเห็นแม่บ้านมาอยู่ นี่ครับโอ้ยมันเหลืองๆครับ มันงามๆแซ่บๆครับเดี๋ยวถาไข่สุกครับ ถาไข่สุกเดี๋ยวถิ่มไว้ก่อนครับจะข้าว ไข่ ปลาตะเพียนครับใหญ่ๆเลยครับต้มใส่กับก้างหัวปลาโจกครับแซ่บๆครับ เดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวมาซิมให้เบิ่งครับแซ่บบ่ ซิมก่อน เฮ็ดคือเชฟเลยครับต้องมีช้อนซิมต่างหากเดี๋ยวเขาสิว่าบ่สู่ถูกสุขลักษณะ โอ้แซ่บสมพอดีครับ โอเคครับอันนี้แล้วแล้วครับเหลือบัดนี้เหลือเมนูทอดครับ เอาละครับอันนี้เนื้อปลาที่แล่ไว้ครับผมใส่ผงรสดีด้วยครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นแป้งทอดกรอบครับ แป้งทอดกรอบแป้งทอดกรอบเป็นหยังก็ได้ครับ ใส่ให้ครับ บ่ต้องใส่หลายครับ ใส่เพราะว่ามันกรอบๆครับทำนี่แหละครับผมวันนี้ก็คลุกเข้าครับ คลุกเข้าให้เข้ากัน เดี๋ยวเราสิเอาไปทอดครับ ทอดกรอบๆครับเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดการทอดต่อไปนะครับเด้อ ครับผมบัดนี้ปลาที่ผมหมักไว้นะครับหมักไว้รสดีแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบครับ เรียบร้อยแล้วครับอันนี้จะเป็นทอดกรอบครับ แล้วครับนี่ตั้งน้ำมันไว้แล้วตั้งน้ำมันไว้แล้วครับบัดนี้กระทะ มันร้อนครับน้ำมันมันร้อนก่อนที่จะเอาปลาลงเดี๋ยวปลาบ่ติดกระทะใส่เกลือก็ได้ครับรองก้นกระทะไว้ กันปลาติดกระทะได้อีกคือกันครับผม แต่ว่าผมก็บ่อยากให้ใส่ปานใดให้น้ำมันร้อนเลยดีกว่า ถ้าเกิดเอาเกลือใส่ปลาที่เราหมักรสดีมันสิเค็มแห้งครับมันสิบ่แซ่บ มันสิเค็มไปเลย นะครับ ผมไปทาน้ำมันฮ้อนครับ เอาละครับในทอดแล้วครับบัดนี้ ทอดกรอบครับบัดนี้ทอดให้เหลืองๆครับกรอบๆครับปลาราดพริกเพราะว่าในเนื้อปลามันจะมีก้างหน่อยครับ ต้องทอดให้กรอบครับเพราะว่าผมแล่บางมาแล้วครับ วันนี้เปลี่ยนแนวนะครับ เปลี่ยนแนวให้กับข้าวเนี่ยเป็นปลาทอดครับปลาเดี๋ยวเฮ็ด น้ำราดพริกครับ ครับ
คืออย่างหน่อยเข้าไป อันนี้เข้าไปมีใบ
เหลืองๆครับ คือสิกรอบแล้วล่ะอันนี้
มา
แล้วก็สิเอาลงครับ
บ่มีหยังครับ
ครับ อันนี้ ลาบตัวราดพริกครับปรุงเรียบร้อยแล้วครับ เป็นราดพริกกินกับปลากรอบครับ เดี๋ยวจักหน่อยพอน้ำตาลละลายเข้ากันครับ แล้วก็จะปิดแก๊สเลย เพราะมันสิไหม้ครับ เดี๋ยวเราเรียบร้อยแล้วครับ แต่ข่าวว่าเขาสิเลื่อนบ่
เอา ผมแก่สบายสบาย Channel มื้อนี้ก็บ่ได้เห็นหน้าผมดอกหน้าผม มันเป็นไข้ <laughs> ตากฝนไปแทงปลา ก็เชิญแซ่บครับมาเด้อมาเด้อพี่น้อง สุขุสุคน อันนี้ก็ อันนี้นะต้มปลา ต้มปลาโจก อันนี้ก็ทอดเนื้อปลาโจกครับ กับน้ำจิ้มรสแลดรสรุนแลด <laughs> รสแซ่บ สุดยอดครับ